สิบเอ็ด สภิยกัจจานะสูตรว่าด้วยพระสภิยกัจจานะ สี่ร้อยยี่สิบ สมัยหนึ่ง ท่านพระสภิยกัจจานะอยู่ณพระตำหนักอิฐในหมู่บ้านยาติกะ ครั้งนั้นวัชโคตปริพาชกเข้าไปหาท่านพระสภิยกัจจนะถึงที่อยู่ ได้สนทนาปราศัยพอเป็นที่บันเทิงใจ พอเป็นที่ระลึกถึงกันแล้ว นั่งณที่สมควร ได้ถามท่านพระสภิยกัจจนะดังนี้ว่า ท่านกัจจนะ หลังจากตายแล้วตถาคตเกิดอีกหรือ ท่านพระสภิยกัจจนะตอบว่า วัจจะ ปัญหาว่าหลังจากตายแล้วตถาคตเกิดอีก นี้พระผู้มีพระภาคไม่ทรงพยากรณ์ หลังจากตายแล้วตถาคตไม่เกิดอีกหรือ แม้ปัญหาว่าหลังจากตายแล้วตถาคตไม่เกิดอีก นี้พระผู้มีพระภาค ก็ไม่ทรงพยากรณ์ หลังจากตายแล้วตถาคตเกิดอีก และไม่เกิดอีกหรือ ปัญหาว่าหลังจากตายแล้วตถาคตเกิดอีกและไม่เกิดอีก นี้พระผู้มีพระภาคไม่ทรงพยากรณ์ หลังจากตายแล้วตถาคตจะว่าเกิดอีกก็มิใช่ จะว่าไม่เกิดอีกก็มิใช่หรือ แม้ปัญหาว่าหลังจากตายแล้ว ตถาคตจะว่าเกิดอีกก็มิใช่ จะว่าไม่เกิดอีกก็มิใช่ นี้พระผู้มีพระภาคก็ไม่ทรงพยากรณ์ ท่านถูกข้าพเจ้าถามว่า หลังจากตายแล้วตถาคตไม่เกิดอีกหรือ ก็ตอบว่าแม้ปัญหาว่าหลังจากตายแล้วตถาคตไม่เกิดอีก นี้พระผู้มีพระภาคก็ไม่ทรงพยากรณ์ ท่านถูกข้าพเจ้าถามว่า หลังจากตายแล้วตถาคตเกิดอีกและไม่เกิดอีกหรือ ก็ตอบว่า ปัญหาว่าหลังจากตายแล้วตถาคตเกิดอีกและไม่เกิดอีกนี้พระผู้มีพระภาคไม่ทรงพยากรณ์ ท่านถูกข้าพเจ้าถามว่าหลังจากตายแล้ว ตถาคตจะว่าเกิดอีกก็ไม่ใช่ จะว่าไม่เกิดอีกก็ไม่ใช่หรือ ก็ตอบว่า แม้ปัญหาว่าหลังจากตายแล้ว ตถาคตจะว่าเกิดอีกก็ไม่ใช่ จะว่าไม่เกิดอีกก็ไม่ใช่ นี้พระผู้มีพระภาคก็ไม่ทรงพยากรณ์ ท่านกัจจยนะ อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัย ที่พระสมณโคดมไม่ทรงพยากรณ์ปัญหานั้น วัจจะ เหตุและปัจจัยใดเพื่อการบัญญัติว่าตถาคตมีรูปหรือไม่มีรูป ตถาคตมีสัญญาหรือไม่มีสัญญา หรือตถาคตมีสัญญาก็มิใช่ ไม่มีสัญญาก็มิใช่ เหตุ และปัจจัยนั้นก็ผิดทุกสิ่งโดยอาการทั้งหมดทุกอย่างไม่เหลือโดยประการทั้งปวง บุคคลเมื่อบัญญัติตถาคตนั้นว่า ตถาคตมีรูปหรือไม่มีรูป ตถาคตมีสัญญาหรือไม่มีสัญญา หรือตถาคตมีสัญญาก็มิใช่ ไม่มีสัญญาก็มิใช่ พึงบัญญัติด้วยอะไร ท่านกัจจยนะ ท่านบวชมานานเท่าไร ไม่นานดอกผู้มีอายุสามพรรษา ผู้มีอายุการพยากรณ์เท่านี้ของท่านผู้ที่กล่าวแก้ได้โดยเวลาถึงเท่านี้ก็มากอยู่ คือคำพยากรณ์ไพเราะอย่างนี้แล้วก็ไม่จำต้องพูดอะไรอีก สัพพิยกัจจนะสูตรที่สิบเอ็ดจบ รวมพระสูตรที่มีในวรรคนี้ คือเขมาสูตร สอง อนุราธสูตร สาม ปัทมสารีปุตตะ โกตถิตะสูตร สี่ ทุติยสารีปุตตะโกธิตะสูตร ห้า ตติยสารีปุตตะโกตถิตะสูตร หก จตุตถสารีปุตตะโกตถิตะสูตร เจ็ด โมคคลานะสูตร แปด วัจโคตสูตร เก้า กุตูหละสาลาสูตร สิบ อนันทสูตร สิบเอ็ด สัพพิยกัจจานสูตร อภยากตะสังยุตจบบริบูรณ์ รวมสังยุตที่มีในสลายตนะวรรคนี้คือ หนึ่ง สลายตนะสังยุต สอง เวทนาสังยุต สาม มาตุคามสังยุต สี่ ชัมพุขาทกะสังยุต ห้า สามันทกะสังยุต หก โมคคลานะสังยุต เจ็ด จิตตสังยุต แปด คามานิสังยุต เก้า อสังคตะสังยุต สิบ อภยากตะสังยุต สลายตนะวรรคสังยุตจบ